Noor Sphere Podcast.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ วันนี้เราจะมา สำรวจชีวิตของศาสดาสองท่าน คือนบียะห์ยา และก็นบีอุซัยครับ
สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เรามีเนี่ย เล่าถึงเรื่องความศรัทธา ความยืนหยัด แล้วก็อำนาจของพระเจ้าที่แบบว่าน่าทึ่งมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องราวที่ ไม่ใช่แค่นิทานธรรมดา แต่เหมือนเป็นบันทึกการทดสอบจริง ๆ มีทั้งความเชื่อมั่น มีปาฏิหาริย์ที่แบบว่า น่าทึ่งมาก ชวนให้เราคิดตามเยอะเลยค่ะ
ครับผม ภารกิจเราวันนี้ก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญออกมา มาดูกันนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้จะให้แง่คิดอะไรกับเราได้บ้าง
ค่ะ มาเริ่มกันเลย
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มที่ท่านแรกก่อนเลย นบียะห์ยา บุตรของนบีซะกริยา ตามข้อมูลคือท่านนี้พิเศษมาก ได้รับแต่งตั้งเป็นนบีตั้งแต่ยังเยาว์วัยเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมาก
ในอัลกุรอานก็ระบุชัดเจนเลยนะครับซูเราะห์มารยัมบอกว่า โอยะฮยาเอ๋ย จงยึดมั่นในคัมภีร์ด้วยความเข้มแข็ง
ๆ แสดงว่าท่านมีภารกิจสำคัญตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ใช่ครับ
รัฐในศาสนาที่เราเรียกว่าตักวานะคะ
ครับ ตักหวา
แล้วก็กตัญญูต่อพ่อแม่ แล้วก็สำคัญคืออ่อนน้อมถ่อมตน ไม่หยิ่งไม่ดื้อรั้นเลย
อือหือ
ตามที่อัลกุรอานขยายความไว้อีกนะคะ ในซูเราะห์มารยัมเหมือนกัน มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจในข้อมูลที่เราดูคือ มีการเปรียบเทียบนิดหน่อยว่า ท่านยะยาเนี่ยดูจะอ่อนโยนกว่า
อ๋อ เทียบกับนบีซักริยาผู้เป็นพ่อเหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่อาจจะดูเข้มงวดกว่าหน่อย อันนี้ก็เป็นมิติทางบุคลิกที่น่าสนใจนะคะ
ครับผม แล้วชีวิตที่ดูดีงามแบบนี้ ก็มีบททดสอบเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บททดสอบครั้งใหญ่เลย
ข้อมูลเล่าถึงความขัดแย้งกับกษัตริย์ในยุคนั้น
ค่ะ
ระบุชื่อด้วยนะฮะฮัดดัดบินฮาดัดแห่งดามัสกัส ซีเรียนะครับ
อ๋อค่ะ
ปัญหามันเริ่มจากกษัตริย์องค์นี้อยากจะแต่งงานกับลูกเลี้ยงตัวเอง
ลูกเลี้ยง
ครับ ลูกสาวของภรรยาที่มาจากสามีเก่า
อ๋อ ค่ะค่ะ ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นจุดสำคัญเลยที่แสดงความเป็นนบียะห์ยาออกมาคือท่านคัดค้านเรื่องนี้แบบ ชัดเจนหนักแน่นเลย
ท่านอ้างหลักศาสนาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อ้างหลักศาสนาบัญญัติเลยว่า แต่งงานแบบนี้ไม่ได้มันฮารอม
ฮารอม
ค่ะ เพราะถือว่าเป็นมะฮรอม คือห้ามแต่งงานกันในเครือญาติแบบนี้
การยืนหยัดครั้งนี้แสดงว่าท่านกล้าหาญมากนะครับ ต้องเผชิญหน้ากับผู้มีอำนาจเลย
ใช่เลยค่ะ นี่คือความกล้าหาญทางจริยธรรมจริง ๆ ไม่ใช่แค่รู้หลักการแต่กล้าที่จะยืนหยัดเพื่อมันแม้จะต้องเสี่ยงก็ตาม
แล้วผลการยืนหยัดครั้งนั้นเป็นยังไงครับ ข้อมูลว่าอย่างไรบ้างครับ
ข้อมูลที่เรามีกระแสหนึ่งระบุว่าค่อนข้างน่าสลดใจนะคะ คือมีการเล่าว่าลูกเลี้ยงหรืออาจจะเป็นแม่ของเธอคือราชินีนั่นแหละ ที่ไม่พอใจท่านนบียะห์ยา
ครับ
ก็เลยตั้งเงื่อนไขแบบว่าโหดร้ายมากคือขอศีรษะของนบียะห์ยา
ฮะ ขอศีรษะเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนเงื่อนไขในการแต่งงาน
โอ้โห กษัตริย์ก็เลยสั่งประหารท่านนะครับ แล้วข้อมูลบอกไหมครับว่าท่านถูกสังหารยังไงตอนไหน
บางข้อมูลลงรายละเอียดนะคะว่า ท่านถูกสังหารตอนกำลังทำอิบาดะห์คือประกอบศาสนกิจอยู่
ตอนละหมาดอยู่เหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วศีรษะก็ถูกตัดไปใส่ถาดไปมอบให้
โอ้โห ฟังแล้วสลดใจมากครับ
ค่ะ แต่ก็ต้องหมายเหตุไว้นิดนึงนะคะว่า มีข้อมูลอีกกระแสเหมือนกันที่บอกว่า ท่านเสียชีวิตตามปกติไม่ได้ถูกสังหารแบบนี้นะคะ
อ๋อ มีหลายกระแสสินะครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบแรกที่ถูกสังหาร การเสียชีวิตแบบนั้นก็จะถือเป็นการชาฮีด
ชะฮีดคือผู้พลีชีพ
ถูกต้องค่ะ ผู้พลีชีพในหนทางของพระเจ้า ซึ่งเป็นสถานะที่สูงส่งมาก มันก็ยิ่งตอกย้ำบทเรียนเรื่องการยึดมั่นในสัจธรรมจนถึงที่สุดนะคะ
ไม่ว่าเรื่องเล่าจะเป็นแบบไหนจุดร่วมก็คือความแน่วแน่ในหลักการของท่าน
ใช่เลยค่ะ และข้อมูลก็ยังชี้ความเชื่อมโยงด้วยว่า ท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนบีอีซา หรือพระเยซู
อ๋อครับครับ
แล้วก็เกิดก่อนนบีอีซาเล็กน้อย ซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องที่นบีซักริยาเป็นผู้ดูแลนางมรยัม มารดาของนบีอีซาด้วยค่ะ
ครับผม ชัดเจนครับ งั้นจากเรื่องความกล้าหาญของนบียะยา เราไปต่อกันที่อีกท่านหนึ่งเลยนะครับ นบีอุซัย
ค่ะ ท่านอุไซหรือเอสรา
เรื่องของท่านนี้พาเราไปอีกมิติเลยนะครับ เป็นเรื่องอำนาจของพระเจ้าล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องปาฏิหาริย์ที่แบบยิ่งใหญ่มาก
ตามข้อมูลคือท่านเป็นนบีหรือนักปราชญ์ช่วงหลังนบีมูซาใช่ไหมครับ
ค่ะ ประมาณนั้น เรื่องมันเริ่มตอนท่านเดินทางผ่านเมืองที่มันร้างไปแล้ว
เมืองร้าง
ใช่ค่ะ ผู้คนตายหมด สภาพคือทรุดโทรมมากๆ
ครับ
แล้วพอท่านเห็นภาพนั้น ก็เกิดความคิดขึ้นมาตามที่อัลกุรอานบันทึกไว้นะคะ ท่านรำพึงว่า เอ๊ะ พระเจ้าจะทำให้เมืองนี้ฟื้นคืนชีพได้ยังไงนะ หลังจากมันพังไปหมดแล้ว
เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับ ไม่ใช่สงสัยแต่เหมือนอยากรู้กระบวนการ
ใช่ค่ะ เหมือนใครรู้มากกว่า แล้วคำถามนี้แหละค่ะ ที่นำไปสู่ประสบการณ์ที่ เหนือจริงมากๆ คือพระเจ้าทำให้ท่านอุไซเองเสียชีวิตไปเลย
เสียชีวิตหมายถึงตายจริงๆเหรอครับ
ข้อมูลใช้คำว่าทำให้ตายหรืออาจจะหมายถึงสภาวะที่เหมือนตายนะคะ แต่ประเด็นคือเป็นเวลาถึง100 ปีเต็ม
100 ปี โอ้โห นานมาก แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
พอครบ100 ปีพระเจ้าก็ให้ท่านฟื้นขึ้นมาค่ะ แล้วก็ถามท่านว่าอยู่นี่นานเท่าไหร่แล้ว
แล้วท่านตอบว่าไงครับ คงรู้สึกแป๊บเดียว
ใช่เลยค่ะ ท่านตอบว่าน่าจะวันหนึ่งหรือไม่ก็แค่ ป๊บเดียวส่วนหนึ่งของวัน
ครับ
แต่พระเจ้าตรัสตอบว่า ไม่ใช่เลย เจ้าอยู่ที่นี่ตั้ง100 ปีแน่ ลองดูอาหารกับเครื่องดื่มของเจ้าสิ
และอาหารเป็นยังไงครับ
นี่แหละค่ะปาฏิหาริย์แรก คืออาหารไม่เน่าเสียเลย บางข้อมูลบอกว่าเป็นองุ่น หรือขนมปังก็ยังสดใหม่เหมือนเดิมทั้งที่ผ่านไป100 ปี
เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ ขนาดอาหารยังไม่เสียเลยแล้ว ท่านมีพาหนะมาด้วยใช่ไหมครับ ลาหรืออะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ท่านขี่ลามา แล้วพระเจ้าก็ชี้ให้ดูลา
แล้วลาเป็นยังไงครับ100 ปีผ่านไป
ตอนนั้นเหลือแต่กองกระดูกแล้วค่ะผุพังหมดแล้ว
โห
แล้วปาฏิหาริย์ที่สองก็ตามมาเลยค่ะ ต่อหน้าต่อตาท่าน อุไซ พระเจ้าก็ประกอบกระดูกพวกนั้นเข้าด้วยกัน
ประกอบกระดูก
ใช่ค่ะ ให้เป็นโครงร่างแล้วก็หุ้มด้วยเนื้อด้วยหนัง จนร่างกลับมามีชีวิตเหมือนเดิม
โอ้โห เห็นกับตาเลย สุดยอดมากครับ นี่คือคำตอบของคำถามที่ท่านเคยคิดไว้เลยสินะ
ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ เป็นการสาธิตให้เห็นจะๆเลยว่าพระเจ้าทำได้
แล้วท่านกลับไปหาผู้คนยังไงครับ หายไปตั้ง100 ปี ใครจะจำได้
ก็กลับไปที่เดิมนะคะ แต่แน่นอนไม่มีใครจำได้แล้ว คนรุ่นนั้นก็คงเสียชีวิตไปหมด
ครับ
แต่มีข้อมูลเล่าถึงหญิงชราคนหนึ่งค่ะ อายุ 120 ปีแล้ว ตอนสาวๆ เคยเป็นคนรับใช้บ้านท่าน ตอนนั้นท่านอุสไซยังหนุ่มอยู่เลย
อ๋อ ยังพอมีคนที่อาจจะจำเขาเดิมได้
ใช่ค่ะ แต่ติดที่หญิงชราคนนี้ตาบอดแล้ว
เอ้า แล้วจะจำได้ยังไง
ท่านอุไซก็เลยขอดูอาค่ะ วิงวอนต่อพระเจ้า ขอให้สายตาของนางกลับมามองเห็น
แล้วนางก็มองเห็นเหรอครับ
ใช่ค่ะ พอนางมองเห็นชัดปุ๊บ ก็จำท่านอุไซได้ทันทีเลย แล้วก็เป็นพยานยืนยันว่า นี่คือท่านอุไซจริง ๆ ที่หายไป100 ปี
เป็นการยืนยันที่น่าทึ่งมากครับ มันเหมือนเวลาของท่านหยุดไป แต่โลกรอบตัวเดินต่อไป
ถูกต้องค่ะ มันคือการเผชิญหน้าระหว่างสองมิติเวลา
เรื่องของนบีอุซัยเนี่ยทำให้เราเห็นอำนาจพระเจ้าที่เหนือเวลา เหนือชีวิตจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักของเรื่องนี้ที่ข้อมูลต้องการจะสื่อ ก็คือการยืนยันอำนาจเด็ดขาดของพระเจ้า เรื่องการทำให้ตายและการให้ฟื้นคืนชีพ มันเหมือนเป็นคำตอบที่เป็นรูปธรรมมากๆ เกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย การฟื้นคืนในวันกิยามะ ว่ามันเป็นไปได้จริงสำหรับพระองค์
เสริมสร้างศรัทธาในเรื่องนี้ได้ดีเลยครับ
ค่ะ แต่ก็มีข้อสังเกตในข้อมูลด้วยนะคะว่า ตอนหลังๆ เนี่ยมีชาวยิวบางกลุ่มที่ยกย่องท่านอุไซแบบว่าสูงเกินไปหน่อย
เกินไปยังไงครับ
ถึงขั้นเชื่อว่าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าเลยค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อที่คลาดเคลื่อนไปแล้ว
อ๋อครับเข้าใจครับ พอฟังเรื่องราวทั้งสองท่านทั้งนบียะฮยา นบีอุซัยมันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเรื่อง ศรัทธา การยืนหยัดอำนาจพระเจ้า ซึ่งก็น่าจะเชื่อมกับแนวคิดเรื่องตักวาที่ข้อมูลพูดถึงด้วยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ที่แบ่งเป็น4ข้อ
ใช่ค่ะ เป็นคำอธิบายที่ช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้นมาก ท่านอาลีบอกว่า ตักวาประกอบด้วย 4 อย่างคือ 1. อัลคอฟมินอัลจาลีล คือความรู้สึกยำเกรงในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ กลัวที่จะฝ่าฝืน
ครับ
2. อัลอามัลบิตตันซีล คือปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกประทานลงมา คืออัลกุรอานและสุนนะห์
ปฏิบัติตามคำสอน
ใช่ค่ะ 3. อาริดอบิลกอลีล คือความพอใจในสิ่งเล็กน้อยที่ได้รับ ไม่โลภ รู้จักพอ
อือหือ
และ 4. อัลอิสติดาดลิยอมอาราฮิล คือการเตรียมพร้อมเสมอสำหรับวันเดินทาง คือวันตาย เตรียมเสบียงความดีไว้ค่ะ
สี่ข้อนี้พอจะเชื่อมโยงกับเรื่องของนบียะยายาและนบีอุซัยยะที่เราคุยกันได้ยังไงบ้างครับ
เห็นชัดเลยค่ะ อย่างนบียะยายา การที่ท่านกล้าคัดค้านกษัตริย์ อันนั้นคืออัลอามัลบิดตันซีลชัดๆเลย คือยึดมั่นคำสอน
ครับ ยึดมั่นในวาฮี
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามองเรื่องการเสียชีวิตแบบชะฮีด อันนั้นก็คืออัลอิสติดาดลิยอมอาเราฮิล การเตรียมพร้อมสำหรับความตายเพื่อพระองค์
ส่วนท่านอุซัยล่ะครับ
ท่านอุซัยประสบการณ์ตรงที่เห็นปาฏิหาริย์ฟื้นคืนชีพ อันนั้นต้องเสริมสร้างอัลคอลฮิมิน อัลยะลิว ความยำเกรงในอำนาจพระเจ้าอย่างมากแน่นอนค่ะ แล้วมันก็ยิ่งทำให้ท่านมุ่งมั่นในข้อ 2 คือการปฏิบัติตามคำสอนมากขึ้นไปอีก
ชัดเจนครับ นอกจากตักวาแล้ว อีกเรื่องที่ข้อมูลเน้นเหมือนกันคือความรับผิดชอบ การถูกสอบสวนในวันกิยามะ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมาก มีการอ้างหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย
หะดีษที่เกี่ยวกับ4คำถามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็น 4 คำถามหลักที่ทุกคนจะถูกถามในวันนั้น ก่อนจะก้าวเท้าต่อไปได้เลย คือ 1. ถามเรื่องอายุไข ว่าใช้เวลาชีวิตไปกับอะไร
ใช้เวลายังไง
2. ถามเรื่องความรู้ ว่าเรียนรู้อะไรมา แล้วเอาไปทำอะไรต่อ
รู้แล้วทำใหม่
ประมาณนั้นค่ะ 3. ถามเรื่องทรัพย์สินว่าหามายังไง สุจริตไหม แล้วใช้ไปกับอะไร
ที่มาและที่ไปของเงิน
ใช่ค่ะ และ 4 ถามเรื่องร่างกายว่าใช้สุขภาพพละกำลังไปทำอะไร ทำดีหรือทำชั่ว
โหสี่ข้อนี้ฟังแล้วสะท้อนชีวิตเราเต็มๆเลยนะครับ ต้องกลับมาคิดเลย
แน่นอนค่ะ มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจให้เราดูว่าไอ้สิ่งที่เรามีทั้งเวลา ความรู้ เงิน ร่างกายเนี่ย เราใช้มันไปในทางที่ถูกต้อง หรือสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตตามความเชื่อเราหรือเปล่า ซึ่งก็น่าจะตรงกับที่ผู้ฟังหลาย ๆ ท่านสนใจนะคะ คือไม่ได้แค่อยากรู้เรื่องราว แต่อยากได้อะไรไปปรับใช้ ไปใคร่ครวญเพื่อเตรียมตัวสำหรับอนาคตด้วย
ครับผม การเจาะลึกเรื่องของนบียะห์ยา นบีอุซัย จากข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็ได้ข้อคิดเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องความกล้าหาญ การยืนหยัดในหลักการ ปาฏิหาริย์ที่แสดงอำนาจพระเจ้า แล้วก็เรื่องความรับผิดชอบส่วนตัวของเรา
ค่ะ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ข้อมูลพยายามสื่อออกมานะคะ ทีนี้เพื่อให้เราได้คิดต่อยอดกันไปอีกหน่อย อาจจะมีคำถามทิ้งท้าย ที่อาจจะไม่ได้มีคำตอบตรงๆในข้อมูลนี้นะคะ แต่ให้เราลองเอาไปคิดดู
ครับ น่าสนใจครับ คำถามว่าอะไรครับ
คำถามก็คือ พอเราได้ฟังเรื่องราวความศรัทธาที่เข้มแข็งมากๆ แบบเนี้ยหรือการแทรกแซงจากอำนาจเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นจริงในอดีตเนี่ย การที่เรามานั่งใคร่ครวญเรื่องพวกเนี้ย มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความเชื่อหรือเป้าหมายในชีวิตประจำวันของเราในยุคนี้ ได้บ้างไหมอย่างไร มันอาจจะทำให้เรามองปัญหาหรือความท้าทายในชีวิตเราเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ว่าเรื่องราวในอดีตจะปรับมุมมองปัจจุบันเราได้แค่ไหน ก็หวังว่าการเจาะลึกของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็จุดประกายความคิดให้ผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ในการสำรวจเรื่องราวครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Noor Sphere Podcast.